จะให้ฉันใช้เจ้าสิ่งนี้ แล้วตะโกนเรียกชื่อนายงั้นเหรอ จงเปล่งประกาย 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 Flash Decker
โย่ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็พบกันอีกแล้วเนาะกับช่อง Xanooker ฮะก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิว DX Ultra D Flasher อุปกรณ์แปลงร่างของอุลตร้าแมน เดกเกอร์มนุษย์ยักษ์แห่งแสงสว่างคนใหม่จากปี สองพันยี่สิบสอง นี้นั่นเองนะฮะซึ่งเมื่อพระเอกของเราอย่างอาสึมิคานาตะได้ใช้เจ้า Ultra D Flasher ชิ้นนี้ในการแปลงร่างเขาก็จะแปลงร่างเป็นมนุษย์ยักษ์แห่งแสงสว่างอุลตร้าแมน เดกเกอร์ได้นั่นเองก็สำหรับเจ้า DX Ultra D Flasher นี้จะมีลูกเล่นแสงสีและเสียงเป็นอย่างไรกันบ้างก็ไปติดตามชมกันได้เลยฮะ สำหรับ Ultraman Decker นี้ก็จะเป็นซีรีส์ที่เรียกได้ว่าเป็น New Generation ของ Ultraman Dyna ซึ่งเหมือนกับซีรีส์ก่อนหน้าอย่าง Trigger ที่เป็น New Generation ของทีกานั่นเองนะฮะ ดังนั้นเจ้าอุปกรณ์แปลงร่างอย่าง Ultra D Flasher เนี่ยจึงมีรูปร่างหน้าตาที่เหมือนกันกับอุปกรณ์แปลงร่างของอุลตร้าแมนไดนาเลยนั่นเองสำหรับเจ้า Ultra D Flasher ชิ้นนี้จะมีโทนสีหลักเป็นสีเงิน ตัดกับสีน้ำเงินแดงเหลือง ซึ่งเป็นโทนสีหลักของอุลตร้าแมนเดกเกอร์นั่นเอง และขนาดของที่แปลงร่างนั้นก็จะมีขนาดใหญ่กว่าอุปกรณ์แปลงร่างของอุลตร้าแมนไดนาเลยนั่นเอง ซึ่งสำหรับที่มันมีขนาดใหญ่ขึ้นนั้น ก็สามารถทำให้เรานำเอา gimmick item อย่าง Ultra Dimension Card มาเล่นคู่กับเจ้า Ultra D Flasher ชิ้นนี้ได้นั่นเอง แล้วก็แน่นอนฮะว่า gimmick item แปลงร่างของซีรีส์อุลตร้าแมนในปีนี้ก็จะกลับมาใช้รูปแบบการ์ดอีกแล้วนั่นเองนะฮะ ด้านหน้าของตัว Ultra D Flasher นั้นจะมีรูปร่างหน้าตาของอุลตร้าแมนสลักเอาไว้อยู่ ซึ่งถ้าให้เดาแล้วก็น่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาของอุลตร้าแมนเดกเกอร์นั่นเอง ด้านใต้ของอุปกรณ์แปลงร่างชิ้นนี้ ตรงด้านหลังคางของรูปหน้าอุลตร้าแมน เมื่อหากว่าเราดึงคันโยกไปด้านหลัง ตัวคริสตัลที่พับซ่อนอยู่ตรงส่วนของหน้าผากก็จะเด้งเปิดออกมานั่นเองนะฮะ ตรงด้านบนของที่จับนั้นจะมีปุ่มที่เอาไว้ใช้เล่นแสงสีเสียง หรือเอฟเฟกต์ต่างๆอยู่ด้วยนั่นเอง แล้วถัดมาข้างๆกันนั้น ก็จะมีตัวลำโพงแอบเนียนซ่อนอยู่นั่นเองนะฮะ ด้านขวาของ Ultra D Flasher จะมีช่องใส่ gimmick item อย่าง Ultra Dimension Card อยู่ด้วยนั่นเอง ซึ่งเมื่อเราเอาการ์ดอะไรใส่ไปในช่องนี้ก็ตาม ระบบสแกนของอุปกรณ์แปลงร่างชิ้นนี้ก็จะทำงาน พร้อมกับเสียงแปลงเป็นร่างต่างๆของอุลตร้าแมนเดกเกอร์ อุลตร้าแมนรุ่นพี่คนอื่นๆ รวมไปถึงเสียงพูดชื่อของสัตว์ประหลาดตัวต่างๆ ก็จะดังออกมานั่นเอง แล้วในส่วนของด้านซ้ายนะฮะก็จะมีที่ใส่ถ่านอยู่ด้วยนั่นเอง ซึ่งสำหรับอุปกรณ์แปลงร่างชิ้นนี้เนี่ยก็จะใช้ถ่าน สาม เอ ทั้งหมด สาม ก้อน ก็เรียกได้ว่าใช้ถ่านเยอะแบบนี้ลูกเล่นแสงสีเสียงเนี่ยจัดเต็มแน่นอนฮะ และสำหรับสิ่งที่อยู่ด้านบนของที่ใส่ถ่านนั้น ก็จะเป็นในส่วนของสวิตช์เปิดปิดนั่นเอง ต่อมาก็มาดูกันในส่วนของ Ultra Dimension Card กันบ้าง สำหรับ Dimension Card ที่เราจะได้มานั้น ก็จะมี Dimension Card ของ Ultraman Decker Flash Type กับ Ultraman Decker Strong Type นั่นเองนะฮะ ซึ่งจำนวนการ์ดที่เราจะได้มานั้น ก็จะเป็นไปตามแต่ละเซตของของเล่นที่เราซื้อมา ซึ่งถ้าหากว่าเราซื้อเซตเล็ก เซตที่มีแค่อุปกรณ์แปลงร่างอย่างเดียว เราก็จะได้การ์ดมาแค่สองใบ คือ Decker Flash Type กับ Strong Type แต่ถ้าซื้อเซตรวมแบบเซตใหญ่ ก็อาจจะได้การ์ดแถมที่มีเยอะกว่านั้น Dimension Card ต่างๆนั้นจะใช้วัสดุที่เป็นกระดาษในการทำ ซึ่งก็ไม่ใช่เป็นการ์ดพลาสติกแต่อย่างใดนะฮะ ดังนั้นเวลาเราจะเสียบการ์ดเข้าเสียบการ์ดออกอุปกรณ์แปลงร่าง ก็ขอให้ระวังเก็บรักษาการ์ดไว้ให้ดีๆ อย่าให้ตัวการ์ดมีรอยยับหรืองอได้ หรือเกิดความเสียหายเท่าที่จะทำได้นะฮะ ถ้าว่าเราสังเกตตรงตัวอักษรของภาษาญี่ปุ่นดีๆแล้วล่ะก็ มันจะมีเนื้อหาที่ต่างกันกับ Dimension Card Ultraman Decker Flash Type ที่แถมมากับ Softby Ultraman Decker ก่อนหน้านั้นนะฮะ ซึ่งเนื้อหาด้านหลังการ์ดในเวอร์ชันที่แถมมากับ DX ที่แปลงร่างเนี่ย ก็จะมีเขียนเอาไว้ว่า อาสึมิ คานาตะแห่งหน่วย GUTS-SELECT เขาได้ใช้ Ultra D Flasher และ Ultra Dimension Card ในการแปลงร่างเป็นมนุษย์ยักษ์แห่งแสง จงเปล่งประกาย Flash ส่วนของด้านหลังการ์ดของ Ultraman Decker Power Type นั้นก็จะมีเขียนเอาไว้ว่าอุลตร้าแมน เดกเกอร์ได้ใช้พลังจาก Ultra Dimension Card ใบใหม่ในการ Type Change เปลี่ยนเป็นร่างที่เน้นถึงพละกำลัง เอาละลุยเลย Strong ก็เป็นอย่างไรกันบ้างฮะสำหรับ DX Ultra D Flasher อุปกรณ์แปลงร่างของ Ultraman Decker ชิ้นนี้นั่นเองนะฮะก็ถูกใจใครหลายๆคนกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยก็สำหรับผมนั้นถึงแม้ว่าเจ้าตัวลูกเล่นมันอาจจะมี drop ๆลงไปบ้างถ้าเทียบกับอุปกรณ์แปลงร่างชิ้นอื่นๆที่ผ่านมาแต่ในส่วนของการดีไซน์ที่ได้มีการ ref มาจาก Refresher ของอุลตร้าแมนไดนาบวกกับคู่โทนสีต่างๆที่ใช้แล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าก็เป็นหนึ่งในอุปกรณ์แปลงร่างของอุลตร้าแมนที่ทำออกมาได้เท่แล้วก็ถูกใจผมมากชิ้นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะและเนื่องจากว่ากิมมิคหลักของเจ้าอุปกรณ์แปลงร่างชิ้นนี้จะเป็นการ์ดทำให้เสียงทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นเสียงแปลงร่างของร่างต่างๆเดกเกอร์เสียงของอุลตร้าแมนรุ่นพี่ รวมไปถึงเสียงสัตว์ประหลาดต่างๆ ก็จะถูกมัดรวมกันเอามายัดใส่ในตัว Ultra D Flasher ชิ้นนี้อยู่ทั้งหมดเลยนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าถ้าใครที่เก่งๆหรือว่างๆเนี่ยก็สามารถก๊อปโค้ดของการ์ดแล้วก็มานั่งแฮกเสียงได้แบบสบายๆเลยนั่นเองนะครับผม ซึ่งโดยสรุปนั้นได้ให้พูดแบบภาพรวม ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในอุปกรณ์แปลงร่างจากซีรีส์ของอุลตร้าแมนที่ไม่ควรพลาดในการที่จะซื้อมาเก็บสะสมชิ้นหนึ่งเลย ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคากันแบบจัดเต็มเลยทีเดียวนั่นเอง ก็มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างฮะก็ลองมาเม้นแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างใต้ของคลิปนี้ดูก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปของผมด้วยนะครับผมเอาละฮะก็สำหรับคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยก็แล้วกัน เอาไว้เจอกันจ้า